นึกภาพดูสิครับว่าโลกสมาร์ทโฟนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่กล้องถ่ายรูปซ่อนตัวอยู่ใต้หน้าจอได้อย่างสมบูรณ์แบบ และ Apple กำลังเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แต่ที่น่าสนใจคือ iPhone Fold จอพับรุ่นแรก จาก Apple อาจมาพร้อมกับกล้องใต้จอ ความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนเลยนะครับ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปว่ามันจะพลิกโฉมการถ่ายภาพได้อย่างไร ตามรายงานล่าสุดจาก เจ พี Morgan iPhone Fold หรือสมาร์ทโฟนจอพับต้นตำรับของ Apple จะถูกติดตั้งกล้องใต้หน้าจอ Under Display Camera หรือ ยู ดี ซี ที่มีความละเอียดถึง ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ ที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน ในตลาดเลยทีเดียว เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นกล้องใต้จอคือเทคโนโลยีที่ซ่อนเซ็นเซอร์กล้องไว้ใต้แผงหน้าจอทำให้หน้าจอด้านในเรียบเนียนไม่มีรอยบากหรือรูเจาะเหมาะสำหรับการออกแบบสมาร์ทโฟนจอพับแบบหนังสือ ที่มุ่งเน้นความบางเฉียบ และการพับได้อย่างคล่องตัวแต่ก่อนหน้านี้ Apple เคยมีข่าวลือเรื่องกะ หาพัฒนา ยู ดี ซี สำหรับหน้าจอด้านในของ iPhone Fold มานานแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นการเปิดเผยตัวเลขความละเอียดที่ชัดเจนเป็นครั้งแรก เทคโนโลยี ยู ดี ซี ไม่ใช่สิ่งใหม่สำหรับฝั่ง Android เพราะแบรนด์อย่าง แซด ที อี Xiaomi และ Samsung ต่างก็เคยใช้มาก่อนแล้ว แต่ปัญหาหลักคือคุณภาพภาพถ่ายมักลดลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะแสง ต้องทะลุผ่านชั้นหน้าจอก่อน ถึงเซ็นเซอร์กล้องทำให้ความละเอียดส่วนใหญ่ ถูกจำกัดไว้แค่ สี่ หรือ แปด ล้านพิกเซลเท่านั้นนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าทำไม Android จอพับถึงยังไม่โดดเด่น เรื่องการถ่ายภาพแต่สำหรับ Apple รายงานระบุว่ากล้อง ยู ดี ซี ตัวใหม่นี้ใช้เลนส์พลาสติกถึง หก ชิ้น พร้อมด้วยการออกแบบที่ช่วยให้แสงผ่านได้ดีเยี่ยมกว่าเดิมมากส่งผ่าน และให้ภาพถ่ายออกมาคมชัดรายละเอียดสูง และใกล้เคียงกับกล้องปกติมากขึ้น ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในวงการถ่ายภาพผ่านกล้องใต้จอเลยก็ว่าได้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงการถ่ายรูปเซลฟี่ขณะดูแลเด็ก หรือทำงาน โดยไม่ต้องหาช่องกล้องภาพจะออกมาเนียนตาและไม่เสียบรรยากาศ อย่างไรก็ตามรายงานจาก เจ พี Morgan ก็ชี้ให้เห็นว่า Apple อาจต้องแลกมาด้วยการตัดฟีเจอร์บางอย่างเพื่อรักษาความบาง และการพับได้ง่าย เช่น ไม่มีระบบสแกนเนอร์เรดาร์ที่ช่วยในการถ่ายภาพช่วงมืดหรือสร้างเอฟเฟกต์ Augmented Reality รวมถึงระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ในกล้องหลัก ซึ่งอาจทำให้ภาพไม่เสถียรในสภาวะสั่นไหวนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจเป็นประเด็นถกเถียง เพราะหลายคนอาจสงสัยว่าคุ้มไหม ที่จะยอมลดฟีเจอร์เพื่อแลกกับนวัตกรรมนี้ แต่ข้างนี้ Apple ก็อาจมองว่านวัตกรรม ยู ดี ซี สูงสุดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเพราะมันช่วยให้ ห่อสมาร์ทโฟนเป็นแฟลตมากขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปว่าการพัฒนาเทคโนโลยีมักต้องมี trade-off นักวิเคราะห์ชื่อดังอย่าง เอ็ม ไอ เอ็น จี ซี เอช ไอ คู่เผยว่า iPhone Fold จะมาพร้อมกล้องหลังคู่กล้องหน้า ในจอด้านในและกล้องหน้าอีกตัวเมื่อพับเครื่อง ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของมาร์คเกอร์มันจากบลูมเบิร์กที่ระบุว่ารุ่นนี้จะมีกล้องทั้งหมด สี่ ตัวได้แก่ กล้องหน้า หนึ่ง ตัวใช้ได้เมื่อพับเครื่อง กล้องใต้จอ หนึ่ง ตัว ใช้ได้เมื่อกางจอออก กล้องหลังคู่ สี่สิบแปด เอ็ม พี สี่สิบแปด เอ็ม พี ส่วนแหล่งข่าวจาก Vivotion Digital Chat Station ก็ยืนยันว่ากล้องหลังทั้งคู่จะมีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลจริงๆ สำหรับระบบยืนยันตัวตน Apple อาจกลับมาหัน ใช้ Touch ไอ ดี ที่ฝังอยู่ในปุ่มด้านข้างแทน Face ไอ ดี เพื่อประหยัดพื้นที่และซ่อนเซ็นเซอร์ได้อย่างแนบเนียนยิ่งขึ้น ซึ่งอาจเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจเพราะ Touch ไอ ดี มีข้อดีเรื่องความปลอดภัยที่เชื่อถือได้แต่ บางคนอาจถกเถียงว่าทำไมไม่ผสมทั้ง Face ไอ ดี และ Touch ไอ ดี ให้เลือกใช้ได้หลายแบบ ส่วนกำหนดการเปิดตัวนั้นยังไม่แน่ชัดมาร์กเกอร์มันคาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone Fold ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก แต่ธนาคาร Mizuho Security จากญี่ปุ่น มองว่าอาจถูกเลื่อนออกไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะ Apple ยังอยู่ในช่วงปรับปรุงดีไซน์ บานพับ และองค์ประกอบหลักให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนเข้าสู่การผลิตจริง และนี่คือจุดที่มันเริ่ม controversial เพราะหลายคนอาจสงสัยว่าทำไม Apple ถึงต้องรออีกนานขนาดนี้ มันเป็นเพราะความสมบูรณ์แบบหรือเป็นการแกล้งขายให้ แต่ถ้าคุณคิดอย่างนี้มันก็อาจเป็นกลยุทธ์ที่ดีเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาคุณภาพในช่วงแรกเหมือนกับที่เราเห็นในสมาร์ทโฟนจอพับอื่นๆ เพื่อให้เห็นภาพกว้างขึ้นลองดูข่าวเกี่ยวข้องเหล่านี้ หลุดสเปคครบ Samsung Galaxy Z Fold สาม มาพร้อม Snapdragon แปดร้อยแปดสิบแปด กล้องใต้จอและตัวเครื่องแข็งแรงขึ้น https colon slash slash www iphone roy net slash samsung galaxy z fold สาม all specs leak slash นักวิเคราะห์เผย iPhone สิบสอง อาจมาพร้อมแรมสูงสุด หก จี บี http colon slash slash www iphone roy net slash iphone หนึ่งสอง lineup expected to feature up to หก จี บี off ram slash slash เปิดตัว Nubia Z ห้าสิบ Ultra เรือธงหน้าจอเต็มกล้องใต้ จอ ยู ดี ซี สี่จุดศูนย์ ชิป เอส ดี แปด Gen สอง กล้องหลัง หกสิบสี่ เอ็ม พี https colon slash slash www iphone roy net slash nubia z ห้าสิบ ultra official in china slash สรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบหก https colon slash slash www iphone roy net slash it weekly news สองศูนย์สองสาม July หนึ่งห้าสองหนึ่ง slash สรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า มกราคม หกสิบเจ็ด https colon slash slash www iphone roy net slash it weekly news สองศูนย์สองสี่ january หนึ่ง ห้า slash ที่มา MacRumors https colon slash slash www macrumors com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งหนึ่ง slash ศูนย์เจ็ด slash iphone สี่ สอง สี่ mp under display camera slash แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยที่ Apple ตัดฟีเจอร์เพื่อนวัตกรรมนี้หรือไม่ หรือว่าการเลื่อนเปิดตัวเป็นความฉลาดหรือความล่าช้า แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาถกเถียงกัน